วันนี้เป๋นวันดี สลีสุภมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตังหลาย วันไหนๆ บ่สำคัญเต้าวันนี้ เพราะวันนี้สำคัญ สำคัญกว่าวันไหน ถึงพรุ่งนี้มะรืนนี้ดีอย่างใด ก็ยังไม่สำคัญอย่างวันนี้ เพราะวันนี้เป๋นวันแจ่มบรรเจิด เพราะวันนี้เป๋นวันล้ำเลิศประเสริฐศรี เพราะวันนี้เป๋นวันเบิกฤกษ์ทวี ตรงวันตี้ 15 เมษายน พุทธศักราช 2566 วันพญาวัน ลูกเต้าตังหลายก็ได้ปากั๋นมาเพื่อว่าจักมาสู่วาคารวะต๋นตั๋วแห่งเฮา ผู้เป๋นป้อเป๋นแม่ เป๋นเฒ่าเป๋นแก่ เป๋นปู่เป๋นลุง เป๋นต๋าเป๋นยาย สูเจ้าตังหลายก็ได้เตรียมสรณงขงขวายมาพร้อม พร้อมด้วยดอกไม้และธูปเตียน น้ำอบน้ำหอม เอามายองไว้ส่องหน้าต๋นตั๋วแห่งเฮา ก็จะได้ฮับเอาไว้ในกาละบัดนี้ ฮับศีลฮับปอนพร้อมกั๋นเน่อ ลูกเต้าหลานเหลน เอวัง โหนตุ ดีหลี อัจจะในวันนี้ก็เป๋นวันดี เป๋นวันสลีสุภมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตังหลาย แม่นว่าปี๋ใหม่เก่าวันเนาก็ล่วงล้นป๊นไปแล้ว ปี๋ใหม่แก้วยอดพญาวันก็ได้เวียนมารอดมาเถิงเติงตันลูกเต้าตังหลาย ต่างคนต่างเป๋นเก๊า พร้อมด้วยเผ่าพันธุ์พงศา ปี้ป้าน้าอามิตรแก้วสหายเสี่ยว ตลอดเถิงเขยสะใภ้ ป้อเฒ่าแม่ดอง ก็ได้สรณงขงขวายตกแต่งพร้อมน้อมนำมายังบุปผาราจา ดวงดอกข้าวตอกดอกไม้น้ำอบและน้ำหอม พร้อมด้วยจตุปัจจัย ไทยวัตถุตนะปะตัง อันหามาด้วยก๋ำลังบ่าก๋ำลังแฮงแห่งต๋น หามาได้ปอประมาณ เอามายองไว้ส่องหน้าต๋นตั๋วแห่งข้า ผู้เป๋นป้อเป๋นแม่ เป๋นเฒ่าเป๋นแก่ เป๋นปู่เป๋นลุง เป๋นต๋าเป๋นยาย ก็ไหว้หน้าฮับเอาแล้ว ก็บ่หื้อคลาดแคล้วเสียยังเจตนาของสูเจ้าตังหลาย สูเจ้าตังหลายนั้นนา ก็กั๋วเป๋นโต้ษ บ่ฮู้โผดผิดผวน บ่หวนอันจักฮู้ได้ ได้อยู่ตี้ต่ำ ได้นั่งตี้สูง ได้ข้ามหัวเหนือบ่า ได้ข้ามต้าเหนือวัง ได้ปากเสียงดัง ได้คางเสียงใหญ่ ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม อย่างใดเสียก็ดี ต๋นตั๋วแห่งเฮาผู้เป๋นป้อเป๋นแม่ เป๋นเฒ่าเป๋นแก่ เป๋นปู่เป๋นลุง เป๋นต๋าเป๋นยาย ก็จะได้อภัยโต้ษหื้อสูเจ้าตังหลาย นับตั้งแต่วันนี้ไปเป๋นต้น ขอหื้อลูกหลานตังหลายได้ปลอดป๊นจากอุปัทวะกังวลอันตราย แม่นว่าเคราะห์ปี๋ เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ยาม เคราะห์เจ็บ เคราะห์ไหม้ เคราะห์ไข้ เคราะห์หนาว เคราะห์เมื่อหลับเมื่อตื่น เคราะห์เมื่อจื้นบ่ฝัน เคราะห์เมื่อคืนบ่อัน เคราะห์เมื่อวันบ่ฮู้ เคราะห์เมื่ออู้เมื่อจ๋า นานาต่างๆ ขอหื้อหายจากก๋ายจากใจ๋ของลูกเต้าหลานเหลนจุกู้จุคน หลับก็หื้อได้เงินหมื่น ตื่นก็หื้อได้เงินแสน แบนมือก็หื้อได้เงินย่อย ใผบ่ถ่อยเหลือใผ อยู่ตางทิศเหนือก็ขอหื้อได้ อยู่ตางทิศใต้ก็ขอหื้อมั่งหื้อมี ได้เป๋นเศรษฐีมหาเศรษฐีเตี้ยงแต๊ดีหลี ดังพระพุทธเจ้าได้เตสนาเป๋นพระคาถาบาลีว่า สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ พุทธบารมี ธัมมบารมี สังฆบารมี พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ติณณังรัตนานัง อานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะ ปิฏกัตตยานุภาเวนะ ชินสาวกานุภาเวนะ สัพเพเตโรคา สัพเพเตภยา สัพเพเตอันตรายา สัพเพเตอุปัทวา สัพเพเตทุนนิมิตตา สัพเพเตอวมังคลา วินัสสันตุ จะ เตชะสา ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถิง ภะคะยัง สุขัง พลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสวา สะตะวัสสา จะ อายุ จะ ชีวะสิทธิ ภะวันตุ เต ภะวันตุ เต อิมัสมิง มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ อิมัสมิง มงคลชีวิต 38 ประก๋าน ประสิทธิ ประสิทธิ จงมาเป๋นก๋ำแพงแก้วก๋ำแพงเพชรเจ็ดชั้น มาป้องกั๋นห้อมล้อมครอบทั่วอนัตตาลูกเต้าหลานเหลนอยู่กู้สู่คน นั้นจุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ลี ติสตะโยจนะสตะสหัสสานิ พุทธจาระ ปัจเจกพุทธจาระ ธัมมจาระ สังฆจาระ ปริเขติ รักขันตุ สุรักขันตุ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง นิพพานัง ปรมัง สุขัง โชคดี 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 สาธุ